พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 5-8 แก่นของพระคัมภีร์ สัปดาห์ที่ 3 โครงร่างวันพุธและวันพฤหัส เลขโรมันที่ 3 ถ้าเราเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว เราก็จะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วยเป็นแน่ อาราบิกที่ 1 เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ ชี้ถึงการเข้าสนิททางอินทรียภาพ ในการเข้าสนิทนั้นมีการเติบโตเกิดขึ้น เพื่อให้ฝ่ายหนึ่งรับส่วนในชีวิตกับลักษณะพิเศษของอีกฝ่ายหนึ่ง อาราบิกที่ 2 ในการเข้าสนิททางอินทรียภาพกับพระคริสต์นี้ ทุกสิ่งที่พระคริสต์ได้ประสบการณ์ก็ล้วนกลายเป็นประวัติศาสตร์ของเรา อาราบิกที่ 3 บัดนี้การตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ก็เป็นของเราแล้ว เพราะเราอยู่ในพระองค์และได้เข้าสนิทกับพระองค์อย่างเป็นอินทรียภาพ นี่ก็คือการต่อกิ่ง อาราบิกที่ 4 การต่อกิ่งเช่นนี้กำจัดองค์ประกอบทางด้านลบทุกอย่างของเราให้ความสามารถแห่งการใช้งานของเราที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างไว้ให้ได้เป็นขึ้นมา ยกชูความสามารถแห่งการใช้งานของเราให้สูงขึ้น เพิ่มเติมความสามารถแห่งการใช้งานของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และซาบซ่านทั่วทั้งตัวของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเรา อาราบิกที่ 5 ลักษณะการตายของพระคริสต์คือการรับบัพติศมาซึ่งได้กล่าวไว้ในโรมบทที่ 6 ข้อ 4 ส่วนลักษณะการเป็นขึ้นของพระคริสต์คือสภาพใหม่ของชีวิตซึ่งได้กล่าวไว้ในข้อที่ 4 อาราบิกที่ 6 ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ไม่ได้ชี้ถึงการเป็นขึ้นทางทัศนะภายนอกในอนาคต แต่ชี้ถึงขั้นตอนแห่งการเติบโตที่อยู่ในปัจจุบันนี้ อาราบิกที่ 7 ในขณะที่เรารับบัพติศมาเราก็เติบโตด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์ บัดนี้เราก็เติบโตเข้าสู่การเป็นขึ้นของพระองค์โดยการตายของพระองค์ อาราบิกที่ 8 องค์ประกอบแห่งการตายของพระคริสต์มีอยู่ในพระองค์ฉันใด องค์ประกอบแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็มีอยู่ในพระองค์เองฉันนั้น ตัวของพระองค์เองก็คือการเป็นขึ้น อาราบิกที่ 9 หลังจากที่เรามีประสบการณ์ต่อการรับบัพติศมาที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะเติบโตอยู่ในพระคริสต์และร่วมกับพระคริสต์ต่อไปในลักษณะแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตตามสภาพใหม่ของชีวิตนั่นเอง สัปดาห์ที่ 3 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 6 ข้อ 5 ถึง 6 เพราะว่าถ้าเราเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว เราก็จะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วยเป็นแน่ เพราะเราทั้งหลายรู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อกายแห่งความบาปนั้นจะสูญเสียประสิทธิภาพไป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไป โรมบทที่ 6 ข้อที่ 5 เปิดเผยประเด็นสำคัญของหลักความจริงว่า ผู้เชื่อซึ่งได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์แล้ว ก็จะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วย ข้อนี้ครอบคลุมถึง2ขั้นตอนของการเติบโตในพระคริสต์ ขั้นตอนแรกนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ส่วนขั้นตอนที่2ยังคงดำเนินการอยู่ ด้านหนึ่งเราได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ผ่านการรับบัพติศมา ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งก็คือในสภาพใหม่แห่งชีวิตนั่นเอง เรื่องอ่านข่าวสาร วลีลักษณะการตายของพระองค์ ในโรมบทที่ 6 ข้อที่ 5 ชี้ถึงการรับบัพติศมาที่กล่าวถึงในข้อ 4 การรับบัพติศมาเป็นลักษณะการตายของพระคริสต์ ในการรับบัพติศมานั้นเราได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ วลีเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันเป็นความท้าทายสำหรับนักแปลหลายคน อย่างไรก็ตามหากเรายึดตามความหมายของศัพท์ในภาษากรีกก็จะไม่มีปัญหา ศัพท์ภาษากรีกที่แปลว่าเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกัน ถูกใช้ในลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 7 เพื่อกล่าวถึงพงหนามที่งอกขึ้นมาด้วยกันกับต้นข้าวสาลี ทำนองเดียวกัน เราก็ได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ เมื่อเรารับบัพติศมาเข้าสู่พระคริสต์ ในแง่หนึ่งเราถูกทำให้ตาย แต่ในอีกแง่หนึ่งเราก็เริ่มเติบโต สิ่งนี้คล้ายกับการหว่านเมล็ดลงในดิน ภายนอกดูเหมือนว่าเมล็ดถูกหว่านลงไป แต่แท้จริงแล้วมันเริ่มงอกขึ้นมา เมื่อเราถูกจุ่มลงในน้ำ เราเหมือนเมล็ดที่ถูกปลูกลงในดิน การรับบัพติศมาเป็นดินที่ดีที่สุดสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราทุกคนจึงได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์โดยการรับบัพติศมาเข้าสู่พระคริสต์ เปาโลถือว่าการรับบัพติศมาเป็นขั้นตอนหนึ่งของการเติบโตในชีวิตของเรา ในการรับบัพติศมานั้นเราไม่เพียงถูกฝังเข้าสู่ความตาย แต่เรายังเริ่มเติบโตด้วย นี่เป็นข้อเท็จจริง แม้เราจะไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างครบถ้วนด้วยความคิดของมนุษย์ก็ตาม ประเด็นสำคัญคือการรับบัพติศมาคือการเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ การเติบโตของพระคริสต์ในผู้เชื่อนั้นเป็นข้อล้ำลึก เช่นเดียวกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิต ซึ่งมักจะเป็นข้อล้ำลึกเสมอ การรับบัพติศมาเป็นขั้นตอนของการเติบโตที่คล้ายกันกับขั้นตอนการเติบโตของมนุษย์ในครรภ์มารดา ในการปฏิสนธินั้นตัวอ่อนเจริญเติบโตจนมีลักษณะเหมือนบิดามารดาของเขา เช่นเดียวกันในการรับบัพติศมานั้น ผู้เชื่อก็เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์ นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ เราไม่ควรดูแคลนช่วงเวลาที่ผู้เชื่อถูกจุ่มเข้าไปในน้ำและผ่านน้ำ เพราะในช่วงเวลานั้นเองพวกเขากำลังเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์ หลังจากที่รับบัพติศมาแล้ว พวกเขาก็ได้เติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระคริสต์ในลักษณะการตายของพระองค์ การรับบัพติศมาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าการรับบัพติศมาจะเป็นทางการเพียงใด การให้บัพติศมาแก่ผู้คนเข้าสู่พระเยซูคริสต์นี้ได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ คือพระวิญญาณนั้นทรงทำให้พระคริสต์เติบโตขึ้นในผู้เชื่อที่ได้รับบัพติศมา เมื่อเราประกาศพระคริสต์เยซู เราต้องตระหนักว่าในถ้อยคำที่เราประกาศมีพระวิญญาณนั้นอยู่ เมื่อเราประกาศพระคำเราต้องมีความเชื่อว่าเรากำลังประกาศพระคำของพระยะโฮวา พระคำของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และพระคำของพระเยซูคริสต์ ยิ่งไปกว่านั้น พระคำก็คือพระวิญญาณ เมื่อเราประกาศพระคำแก่ผู้อื่น นำพวกเขามาสู่ความรอด และให้บัพติศมาแก่พวกเขาในน้ำ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงนับถือบัพติศมานี้โดยทำให้พระคริสต์เติบโตขึ้นภายในพวกเขา เมื่อคนบาปได้ยินกิตติคุณ เชื่อ อธิษฐาน และยอมรับความรอด โดยตระหนักว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว เราก็ควรจุ่มเขาในน้ำแห่งบัพติศมา การรับบัพติศมาในน้ำเป็นเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่าเขาได้รับบัพติศมาเข้าสู่พระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอน กล่าวคือ เขาได้ถูกจุ่มเข้าสู่การเข้าสนิทกับพระเจ้าตรีเอกภาพ การที่เขาถูกนำเข้าสู่พระเจ้าตรีเอกภาพในลักษณะนี้ คือการที่เขาเติบโตด้วยกันกับพระคริสต์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีเอกภาพ ดังนั้นหลังจากผู้ที่กลับใจเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแล้ว เราควรมีความเชื่อในประสิทธิภาพของบัพติศมา และให้เขารับบัพติศมาทันที